โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หมาข่อยนะจะแม่นมาดูแลงัวดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย เนาะมีนาเอ้ยมันมีมานี่เลย มานี่เลยมามาเข้ากล้องนี่มา มาเร็วเร็วเป็นไงนี่เห็นไหมกล้องนี่เห็นไหม มานี่มา มีนา นั่นเห็นปะ มีนา เนาะ เราก็จะมานั่ง ดูแลวัวน้อยกัน เห็นไหม มีนาอย่าง โอ้ อืออืออือปุ่นนะ มีนาบ่สนใจเขาเลย โอ้ แล้วก็จะดูเล่นรอบๆแปลงนาเราเนาะ น้อง มาเบิ่งเขาฝนตกแห้งไรน้ำปุ่นนะ น้ำท่วมหน้าอยู่เห็นบ่ เห็นบ่น้ำเด้น่ะ เนี่ยน้ำแซ่เขา เขาเพิ่นก็มีแต่หญ้า เนาะ โอ้ บรรยากาศก็ สิแบบว่าอบอ้าวนิดจักหน่อยเพราะว่าฝน หยุดตกแล้วแต่เมื่อคืนนี้ นั่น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  นั่นเห็นบ่ ม่อนกะมี ม่อนกะมีเอ้ยดูดิมีนามันจะกินหมวกแล้วมีนา มานี่เลยเนาะเห็นไหม มานี่เลย โอ้ยพามาเบิ่งสระน้ำอยู่หน้าเด้อ น้ำหลายหลาย เอาหมวกก่อนเอามีนาเอ้ยอยากกินหมวกนะ เห็นไหม มีนาอยากกินหมวกนะ มามานี่เร็วมา มาดูสิมา นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยน้ำเนี่ย น้ำไหลเต็มสระเลย โอ้ยกอไผ่ก็ รอบเลยนี่ กอไผ่ บ่คืออยู่ในเมืองเลยเนาะปลูกทิมไว้ไหมพุ่นน่ะ คาก็มี คาก็เป็นกอกออยู่ นี่กอคานี่ สองสามกอก็ ปลูกไว้ซะละ คุณป้าเพิ่นขยันเพิ่นก็ปลูกไว้ งัวตัวหนึ่งมันหิวน้ำ ลงมาหากินน้ำแล้ว ย่างเลาะลิ้นแล้วนี่เนาะมาเบิ่งกอกอไผ่น้อยค่อย อยู่หน้าก็มีกอไผ่น้อยด้วยนะ เห็นบ่เนี่ย อ้าว มีหนอพร้อม มีหน่อไม้ด้วยเห็นบ่ โอ้ หน่อไม้ก็ขึ้นอยู่ตัวนี่เนาะนี่เนาะ เพิ่นน่ะหน่อน้อย ก่อเพิ่นยังบ่ใหญ่เนาะ อืม อันลูกน้องนี่ก็แล่นำเด้อตีนคิงก็บ่ได้ อู้ โอ้ยห่อนเอาเนาะ หญ้าท่วมอยู่ ข่อยก็ ไปใช้บ่ได้ดอกข่อยก็มางานเลี้ยงคือเก่า เนาะมีนา เราก็อยู่กันนี่แหละเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเนาะมีนา โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นดมข่อย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันมาหยอกเฮามาตุมาติเอาเอาอย่าเข้ากล่องโอ้ยอย่าเข้ากล่องอย่ามาหอมแก้มเอาเอา โอ้โอ้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิหอมแก้มข่อย อู้ย น่ะ ดื้อเด้นี่ตัวนี้ดีดื้อเห็นปะ น่ะ มีนาเอ้ยเห็นไหมเจ้างัวน้อย เจ้างัวน้อย เพิ่นก็มึนแท้เด้ เนาะ เอ้ยมีนาน้อยเอ้ย